สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนคะวันนี้เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เรื่องการจำแนกประเภทของสิ่งของนะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูมีใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานเรื่องจำแนกประเภทของสิ่งของต่างๆนะคะ นักเรียนสังเกตใบงานว่าเขาให้นักเรียนทำอะไร เขาให้นักเรียนจำแนกประเภทที่นักเรียนมองเห็นอยู่นี้นะคะ เขาถามนักเรียนว่า แบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท คุณครูเฉลยให้นะคะ แบ่งออกได้เป็นสองประเภท กลุ่มที่หนึ่งก็คือผัก และกลุ่มที่สองก็คือผลไม้นะนักเรียน อ่ะนักเรียนก็เขียนลงไปกลุ่มที่หนึ่ง ผักอะไรคะ เรียกว่าผัก อ่ะส้มเป็นผักหรือผลไม้คะ องุ่นเป็นผักหรือผลไม้คะ จะเขียนลงในกลุ่มไหน นักเรียนแยกเอาเองนะคะ ในส่วนของงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องจำแนกสิ่งของลงในสมุดของนักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปตอนนั่งเรียน ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับผลงานตนเอง แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานตนเอง เสร็จแล้วนักเรียนส่งรูปลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ คุณครูปูรอตรวจงานนักเรียนอยู่ นักเรียนคะ วันนี้พอแค่นี้เราเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ